สวัสดีครับวันนี้ ผมช่างโทโม้เรื่องไฟครับจะมาแนะนำการเชื่อมต่อสายไฟนะครับใน junction box หรือใน harness box โดยใช้ wire nut นะครับ ช่างโดยทั่วไปประมาณ เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ จากที่ได้เคยสัมภาษณ์มา มักจะใช้ wire nut ที่ไม่ถูกต้อง กว่านะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะเลยครับนะ wire nut มีทั้งหมดเนี้ยสี่ขนาดจะมีสีเทา นะอันนี้ใหญ่หน่อย ใช้กับสายหก square มิลสี่ สี่ square มิลหลายๆเส้น และสีแดงเนี่ยจะใช้ สองจุดห้า สาม สี่ เส้นนะครับ ส่วน สีเหลืองเนี่ยใช้สายขนาด สองจุดห้า ก็ได้เส้นหนึ่งสองเส้นหรือว่า หนึ่งจุดห้า สาม เส้นก็ได้ ส่วนสายที่ไม่ได้ใช้แล้วในท่อนะครับก็เป็นสีส้ม จะใช้ขนาดหนึ่ง square มิลหรือ ศูนย์จุดห้า square มิลครับ เล็กมากนะครับ สองจุดห้า แย่แทบไม่ผ่านแล้วครับเนี่ย โอเคนะครับ เออวิธีการต่อสายใน junction box นะครับมันเป็น พื้นที่แคบๆแค่นี้ เราจะมาสัมผัส ให้สายไฟสัมผัสกันยาวๆเนี่ยมันก็จะต่อได้ยากครับ ยกตัวอย่างนะครับ สายไฟนะครับ สมมุติมีสองเส้น กลมๆเนี่ยครับสองเส้น จะเห็นว่าจุดสัมผัสของสายไฟคือตรง รัศมีของเส้นรอบวงนะครับนิดเดียวแหละจุดแค่นี้ คุณจะพันกี่รอบก็แล้วแต่มันก็สัมผัสกัน แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ สัมผัสแค่จุดนี้เล็กๆเพราะฉะนั้นจะให้มันสัมผัสมากๆก็ต้องพันให้ยาวครับยาวเป็นคืบเลย ถึงจะได้ หน้าสัมผัสที่ดี แต่เรามาดูนะครับถ้าใช้ wire nut เรามีสายหนึ่งเส้น ตรงนี้นะครับอีกเส้นหนึ่ง สัมผัสจุดเดียว สมมุติเราใส่เข้าไปสามเส้น นะครับ จุดสัมผัสมันก็มีสามจุดเล็กๆแต่ถ้าใช้ wire nut สังเกตนะครับ wire nut มันจะมีเกลียวข้างในนะเป็นวงกลมเป็น taper ลึกๆเข้าไป มันจะทำให้สัมผัสมากขึ้นครับ จุดสัมผัสจะมากขึ้นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นระยะในการต่อสาย จึงต่อสั้นๆได้ขนาดนี้สามารถต่อได้และสัมผัสได้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ ช่างโดยทั่วไปเนี่ย เขาจะต้องมีคีมครับ หมุนตีเกลียวก่อน อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับอย่าไปทำแบบนี้เป็นอันขาดเลยครับ ผมจะให้ดู ผมจะใช้สีแดงอันนี้สายขนาด รู้สึกจะสี่สแควร์มิลนะครับสองเส้น อ่ะผมจะลองไขให้ดูนะครับเรียงให้ขนานกันนะครับอย่างเงี้ย แล้วไขลงไปเลยครับไม่ต้องใช้คีมบิดเป็นอันขาดอย่าใช้นะครับเป็นวิธีที่ผิด ดูนะครับ แน่นพอครับ พอเราต่อวงจรไฟฟ้าเสร็จแล้วก็กดลงไปครับพื้นที่นิดเดียวครับแล้วปิดฝาครับ ครั้นเมื่อเราจะแก้ไขวงจร ง่ายมาก เราแค่ไขออกมาครับ เราจะเพิ่มวงจรตรงไหนเข้าไปครับ นี่ครับ ผมเพิ่มเพิ่มวงจรเข้าไปอีกเส้นหนึ่งสมมุตินะครับ เพิ่มไปอีกเส้นหนึ่ง จับให้ขนานกันครับ แล้วขันเข้าไปอย่างเดิม นี่ครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ พื้นที่แค่นี้โอกาสที่จะดึงหลุดเนี่ยไม่มีแล้วครับไม่ต้องกลัวครับว่าจะหลุด เนี่ย ผมจะดึงนะครับ ไม่หลุดครับ ดึงดึงดึงสุดแรงเกิดเขาไม่หลุดนะครับ ที่ช่างทั่วไปเนี่ยเขาใช้กัน ซึ่งเขาอาจจะไม่เข้าใจเพราะไม่มีใครไปแนะนำมันไม่ค่อยมีใครใช้กันส่วนใหญ่จะใช้กับโครงการใหญ่ๆของราชการหรือตึกขนาดใหญ่ครับ ผมแค่ดูนะครับ เนี่ย ฮะดึงเท่าไหร่ก็ไม่หลุดครับ แล้วดูอีกทีนะ ผมจะดูว่าทั่วไปที่เขาทำกันนะครับ อยากให้เปลี่ยนวิธีใช้ไม่ให้ใช้วิธีนี้ครับ ดูนะครับ เขาจะเอาคีมบิดก่อน ครับบิดสายไฟ กลัวมันจะหลุด ให้แน่นๆอย่างเงี้ย ก็บิดกันยาวกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับ พอบิดเสร็จเขาก็ เอา wire nut ใส่ นะครับขัน นะแล้วเอาเทปพันเกลียวพันอีกทีเอ้ยเอาเทปพันสายไฟพันอันนี้อย่าไปทำนะครับเดี๋ยวมันจะเยิ้ม ผมให้ดูนะครับ ว่าผลเป็นยังไง ครับดึงหลุดเลยครับขนาดเอา เอาคีมพันจนแน่นแล้วนะครับดึงหลุด แต่ถ้าตรงๆแล้วจะไม่หลุดครับก็เพราะว่าเกลียวเนี่ยมันช่วย ทำให้สายตรงๆเนี่ยมันเข้าไปในเกลียวได้ง่ายขึ้นทำให้เกลียวมันล็อกดีกว่าไอการที่เราไปพันสายไฟเป็นเกลียวแล้วเนี่ยทำให้เกลียวมัน ขบได้ไม่แน่นครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ช่างกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ดูตรงนี้ไว้หรือคนทั่วไปที่คิดจะต่อสายไฟเองนะ ดูตรงนี้ก็เกิดประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ โอเควันนี้ก็มีแค่นี้ถ้ามีรายการต่อไปก็คอยติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ